สวัสดีครับกลับมาพบกันหนึ่งอีกแล้วนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับช่อง nongneungnarak นั่นเองนะครับ <laughs> พูดไปก็เขินชื่อช่องตัวเองไปนะครับนี่ก็ตั้งมาตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วเนาะอ่ะ วันนี้นะครับก่อนที่ทุกคนจะมาดูว่าหนึ่งจะรีวิวถังป๊อปคอร์นอะไรนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe ให้หนึ่งหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ไม่ใช่ถังป๊อปคอร์นนะครับที่หนึ่งจะมารีวิวมันเป็นกระบอกน้ำนะครับเป็นกระบอกน้ำของ Spiderman นั่นเองเพราะว่า เท่าที่ผ่านมานะก็จะมี ค่ายเมเจอร์เนาะมีทั้งถังป๊อปคอร์นสองถังสีดำสีดำสีแดงแล้วก็จะมีแก้วน้ำสองแก้วเป็นสีดำสีแดงอีกนะครับแต่ทีนี้มาตัวเดียวๆตัวเดียวเลยนะครับก็คืออ่าเป็นแก้วน้ำอันนี้นั่นเองเป็นแก้วน้ำ Spiderman เนาะมีลายแบบนี้ด้วย อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอันนี้นะ เป็นแก้วน้ำ Spiderman No Way Home นะครับเป็นตัวใหม่ออกมาอันเดียวเลยมีสีแดงสีเดียว โดยรวมก็คือ เป็นพลาสติกเคลือบมันสีแดงมันเงา แล้วก็มีลวดลายนะทุกคนมันเป็นลายปั๊มนูนมา มันพูดยังไงเดี๋ยวมันเป็นสีแดงแล้วก็เหมือนเขาพ่นตรงตาเนี่ยเขาน่าจะพ่นสีเนาะ อืม มันมันเงาแต่เขาเหมือนเขาพ่นสีทับมาตรงตาที่เป็นสีขาวกับสีดำตรงนี้นะครับ ส่วนตรงตัวเนี่ย ก็จะมีลายที่เป็นลายสีดำคาดทองนะแต่นี่เป็นสีเหลืองๆเนาะสีดำคาดเหลืองไปข้างหน้าน่าจะเป็นชุดของ Spiderman ของทอมฮอลแลนด์นะที่ ได้ชุดใหม่อ่ะอืมของทอมฮอลแลนด์ด้านหลังก็จะมีลายแบบนี้ดูใกล้ๆ โดยรวมนะงานน่ะ จะว่าละเอียดมันก็ละเอียดจะว่าไม่ละเอียดมันก็ไม่ละเอียดเพราะบางจุดอ่ะทุกคนดูบางจุดอ่ะมันก็ยังเพ้นสีมัน มันเพ้นสีไม่ได้ตรงล็อกเท่าไหร่อ่ะอย่าง ด้านข้างอ่ะอ่ะอย่างด้านข้างมันก็จะมี อย่างที่ว่ามันเป็นแก้วอ่ะมันก็เลยต้องแบบไม่มีรอยต่ออะไรทั้งนั้นเลยอ่ะมันก็ต้องเพ้น เพ้นทับ มันก็จะเพ้นไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยมันดูดูตรงนี้มัน ถ้าเกิดว่าอยากได้งานดีก็ต้องไปพึ่งช่างเพ้นให้เพ้นอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อันนี้ หนึ่งสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าส่วนตรงตัวเนี่ยทุกคนดูตรงตัวนะมันเป็นสีแดงมันเงาเลยนะ แต่ตรงฝา กลับเป็นสีแดงด้าน มันไม่มันอ่ะทุกคนเห็นไหมดูดิฝาด้านบนอ่ะมันด้าน เนื้อแมทแต่ตรงนี้เป็น มันเงา แล้วก็มีหลอดด้านบนอ่ะเปิดให้ดู ทุกคนจะเห็นความแตกต่างเนาะว่าตรงฝาเนี่ยมันไม่เคลือบมันเงาอะไรมาเลยแต่ตรงตัวเนี่ยเคลือบเงาทั้งตัว แล้วก็จะมี รูใส่แบบนี้ข้างในก็จะเป็นกลวงๆแบบนี้ ด้านหลังมันก็จะมี ที่ให้เปิดจะงอยตรงนี้อันนี้เปิดไม่ยากนะเปิดง่าย แล้วก็หลอดนะทุกคนหลอดครับว่าเป็นหลอดใสๆแบบนี้นะ ใส่แน่นมาก มันพอดีเลยอะ เนี่ย มันพอดีว่าไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนขาใส่ไม่ได้นะแบบมันไม่ต้องยัดนะคือมันพอดีมันทำให้ฝืดอ่ะ อืม อ่ะด้านล่างนะด้านล่างเขาจะเขียนว่า Spiderman No Way Home Only in Cinema Marvel Studio สองพันยี่สิบเอ็ด Made in China for Cool Drink Only ก็คือสำหรับน้ำเย็นเท่านั้นนะใส่น้ำร้อนไม่ได้นะ อืม อันนี้นะครับหนึ่งซื้อมาในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะใส่น้ำมาเลยหนึ่งใส่น้ำมาเลยแล้วก็ได้ป๊อปคอร์นด้วยพอดีว่านี้ซื้อกลับบ้านเขาก็เลยให้เป็นโค้กกระป๋องเพิ่มมาอีกโค้กกระป๋องหนึ่ง อืม ถ้าทุกคนว่าอยากรู้ซื้อที่ไหนนะอันนี้ ซื้อที่ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะตอนนี้เมเจอร์รัชโยธินยังไม่มานะหนึ่งทักแชทไปถามเขาแล้วนะยังไม่มาเมเจอร์รัชโยธินแต่ที่อีสต์วิลล์เนี่ยเขาลง Facebook ประกาศเลยนะว่าขายวันนี้วันแรกนะครับอืม อ่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันคือแดงไหน <laughs> แดงไหนเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าสีแดงมันเป็นสีแดง เหมือนของอันที่แล้วหรือเปล่านะ นี่ อันนี้คือสีแดงของถังป๊อปคอร์นครั้งที่แล้วของค่ายเมเจอร์นะเปรียบเทียบกัน มันคนละแดงนะทุกคน มา มันคนละแดงอ่ะ อันนี้มันแดงด้านออกส้มๆ อันนี้มันแดง แดงเข้มกว่าแล้วมันเคลือบมันเงาด้วยไงมันคนละแดงกัน เออทุกคน อย่าเข้าใจผิดว่ามันเท่ากันนะอันนี้มันกระบอกน้ำมันเล็กมันเล็กกว่านะเห็นไหม เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาวัดความสูงกันดีกว่ามันสูงเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้นะทุกคนสูงเจ็ดนิ้ว ตัวนี้สูงเท่าไหร่ ตัวนี้สูงสิบนิ้วนะถังป๊อปคอร์นสูงสิบนิ้วถ้าเป็นถังน้ำเนี่ยสูงเจ็ดนิ้วกระบอกน้ำสูงเจ็ดถังป๊อปคอร์นสูงสิบ ความกว้างอันนี้ อันนี้กว้าง ก็แปดนิ้วนะ กว้างแปดนิ้ว ส่วนถังป๊อปคอร์นกว้าง ประมาณ เก้านิ้วครึ่ง ก็ใหญ่กว่ากันพอสมควรเลย คิดว่าถ้าเกิดว่ามาตั้งโชว์ก็ต้องตั้งแก้วน้ำเนี่ยไว้ข้างหน้าแน่นอน อ่ะ แล้วมันยังมีสีแดงอีกสีหนึ่งนะ สีแดงของ เม็กซิโก อันนี้ นี่สีส้ม สีแดง สีแดงกว่า ไม่รู้จะไล่เฉดยังไงแล้ว เห็นไหม สีส้ม สีแดง สีแดงกว่า งงไปหมด แต่ทุกคนถ้าดูอ่ะ สีเห็นชัดเจนเลยว่ามันแตกต่างกัน โอเคครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็ไปหาซื้อได้นะ แต่ก็ยังไม่ต้องรีบหรอกมั้ง เพราะว่าตอนนี้มันยังเข้ามาไม่ครบทุกสาขานะครับ แต่หนึ่งมั่นใจว่าเดี๋ยวก็ต้องเข้าครบทุกสาขานะ อืม สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย